ส่องความน่ารักน้องอินเตอร์ในชุดว่ายน้ำ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวน้อยที่มากความสามารถจริงๆค่ะสำหรับน้องอินเตอร์รุ่งลดาสาวน้อยวัย 8 ขวบ ที่มาพร้อมกับพรสวรรค์ด้านการแสดง ซึ่งเจ้าตัวนั้นมีผลงานมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอย่างมากมายเลยทีเดียว ซึ่งนอกจากนี้น้องอินเตอร์ก็ยังเรียนเก่งมากๆอีกด้วย ถึงงานจะเยอะแค่ไหน ก็ไม่ทิ้งการเรียน และด้วยความที่น้องอินเตอร์เป็นเด็กน่ารักขยันและเก่งมากๆ ทำให้น้องอินเตอร์นั้นกลายเป็นที่รักของพี่ๆในวงการบันเทิง และเหล่าบรรดาแฟนคลับ ซึ่งก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมใครๆ ถึงชื่นชอบน้องอินเตอร์กันอย่างมากมาย และล่าสุดน้องอินเตอร์และครอบครัวก็ได้พากันไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ที่ทะเลโดยงานนี้ก็ไม่พลาดที่จะเก็บโมเมนต์น่ารักๆมาฝากแฟนๆอีกด้วย ซึ่งเป็นภาพที่น้องอินเตอร์นั้นกำลังอยู่ในชุดว่ายน้ำสีสันสดใส พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า Thank you at my beach underscore Phuket happy amazing views good service and of course the floating breakfast ซึ่งงานนี้บรรดาแฟนคลับก็ได้เข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆ พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์ชมว่าน้องอินเตอร์นั้นน่ารักที่สุดนั่นเองล่ะค่ะ